โป๊ป ธนวรรธน์เคลียร์พระเอกจำศีลเปิดสาเหตุไม่ค่อยรับละคร ห่างหายจากหน้าจอทีวีไปนาน ในที่สุดพระเอกโป๊ป ธนวรรธน์ก็กลับมาพร้อมผลงานละครเรื่องพรหมลิขิตที่รับบทฝาแฝดแม้ว่าจะได้ค่าตัวเพิ่มถึงสามเท่า แต่พระเอกหนุ่มก็ออกปากแล้วว่าไม่เอาอีกแล้วเพราะเหนื่อยมาก ล่าสุดหนุ่มโป๊ป ธนวรรธน์ได้เปิดใจว่าทุกวันนี้เลือกรับงานที่เหมาะสมมากกว่า ส่วนที่หลายคนบอกว่ารับเฉพาะงานที่เป็นพรีเซนเตอร์ โป๊ปบอกว่าไม่จริง เพราะเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ก็มีงานอีก ยืนยันไม่ได้จำศีลแต่ก็ปฏิเสธงานไปเยอะเหมือนกัน บางอย่างดีลกันไม่ลงตัว ก็มีหลายปัจจัย ไม่ใช่ว่าเราไม่รับอย่างเดียว บางทีคุยแล้วไม่ตรง ก็อาจจะไม่ได้ร่วมงานจริงๆ เป็นอย่างนี้มานานแล้ว คือเรารับงานตามที่เราเห็นสมควร ส่วนละครเรื่องต่อไปยังไม่มี ไม่เชิงเป็นพระเอก introvert เป็นเรื่องของจังหวะชีวิต แต่ถ้ามีบทที่ตรงใจก็ไม่เกี่ยง ก็อยากเล่น ถ้ามีบทที่มีไฟทำให้อยากเล่นหรือสนุกกับมันก็เล่น ถามว่าบทแบบไหนที่อยากเล่นยังไม่รู้เลย ต้องอ่านบทดูก่อน เพราะก็เล่นมาเกือบทุกบทบาทแล้ว จบกันไปแล้วสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ